คุณแม่ชีทุกๆท่าน และญาติธรรมทุกคนที่มาในที่นี้นะคะ ดิฉันชื่อพรทิพย์แซ่เตียวค่ะ ที่ได้มารู้จักกับวัด
วัดป่าปาวนา ทำไมก็ปากด้วยนะไม่ก็ปาก
ป่าปาวนาเพราะว่าญาติธรรมเป็นผู้ ชักชวนมา เป็นกัลยาณมิตรที่ดีคือคุณพี่หมอนแล้วก็ คุณพี่เอกทั้งสองท่าน ที่ เป็น ผู้มีพระคุณกับ ดิฉัน ธรรมะก็คือ การปฏิบัติ ที่รู้ได้เฉพาะตัวปัจจตัง ถ้า เรา ทำอย่างต่อเนื่องจริงจังเราก็จะได้ของจริง มันไม่สามารถที่จะ เอ่ยเป็นคำพูดได้มันเป็นความปลื้มปิติยินดีที่ได้มาปฏิบัติในครั้งนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มา ก็นับว่าเป็นบุญมากแล้ว เจ้าค่ะ
เล่าประวัติให้สักนิดหนึ่งสิ ทำอาชีพอะไร
อ๋อ
เคยทำอะไรมาบ้าง
ค่ะ ปัจจุบัน ทำงานอยู่ที่ โรงพยาบาลสามพรานวัดไร่ขิง ตำแหน่งผู้ช่วยแพทย์แผนไทย
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยบวชมาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
ตอนอายุเบญจเพส25 ปี พอเรียนจบม.รามคำแหงก็เลยตัดสินใจ ไป บวชชีที่วัดเขาวังเป็นครั้งแรกค่ะ จะบวช1 พรรษาแต่โยมอยู่แล้วรู้สึก สงบ ก็เลยอยู่มา5 พรรษาเจ้าค่ะ เพราะว่าไม่มีครอบครัวค่ะตอนนั้น แล้วก็ สึกออกมายุ่งกับ มีครอบครัวมันก็เลยทำให้ห่างเหินจากการปฏิบัติ มา เป็นระยะเวลาหลายสิบปีอยู่เหมือนกันเจ้าค่ะ และเพิ่งได้กลับมาครั้งนี้ การที่เราสะสมความดีไว้ มันก็เป็นบุญต่อยอด ทำให้เราได้เข้าใจ ธรรมะได้มากขึ้น เพราะว่า มันทำให้ เข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมเจ้าค่ะ
มาที่วัดป่าปานาเป็นยังไงบ้างวันที่1วันที่2วันที่3
ก็ ยังพ่ายแพ้ต่อ ความง่วงอยู่วันสองวันพอมาวันที่3พระอาจารย์ไทยพาไปเดินจงกรมหมู่ที่ หลังจากทำวัดเช้าเสร็จก็ไปนั่งที่หน้าผาตรงภูเขาอะค่ะ โยมก็เกิดปิติครั้งแรก จังหวะที่ภาวนาเคลื่อนไหวก็น้ำตาไหล ออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวมันเป็นความรู้สึก ภายใน มีความรู้สึกเบาสบายโล่ง แล้วพอมาเดินจงกรม กับเพื่อน ปฏิบัติธรรมด้วยกันวันที่5เห็นได้ชัดเจน คือมีความรู้สึก ภายใน มีความปิติ ตอนแรกก็ สังเกตดู จาก อาการที่เรา เกิดเวทนาปวดเมื่อย พอเราชนะเวทนาตรงนี้ ภายในจิตใจของเราก็จะเข้มแข็ง แล้วก็สามารถเดิน โดยที่ไม่ได้นั่งพักเลยค่ะตั้งแต่วันที่4 5 6 7ก็เดิน แล้วรู้สึกสบาย เจ้าค่ะมีความปิติบ้าง เกิด ความรู้สึก ปิติ ตื้นตันใจน้ำตาก็ไหลอีกค่ะ
อยู่มา7 วันเนี่ย
ค่ะ
วันไหนดีสุดเป็นยังไงบ้าง
เป็นประสบการณ์ที่ดีทุกวันนะคะแต่ที่ประทับใจมากก็คือ เมื่อวานนี้แหละค่ะที่ความสงบแล้วก็ความ รู้สึก ปิติสุข เกิดขึ้นในอารมณ์แต่เราต้องไม่ไปยึดความสุขตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราต้องรู้เท่าทันอารมณ์ สุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่ได้อยู่กับเรานานสุขก็ไม่ได้อยู่กับเรานาน เราได้รู้ใจของเรา ว่าเรามาทำอะไร เราตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ทำจริงเราก็จะได้ของจริงค่ะเจ้าค่ะ
ตอนที่บวช5 พรรษานั้นมันเกิดอารมณ์แบบนี้บ้างไหม
ตอนนั้นหนูอยู่ที่สถาบันแม่ชีไทยหนูต้องสอนหนังสือที่โรงเรียนธรรมจารินี ทำให้ ห่างเหินจากการปฏิบัติธรรม ดูแลเด็กนักเรียน มีหน้าที่หลายอย่างเจ้าค่ะ จริงๆแล้วการบวชของเราตั้งใจจะไปปฏิบัติ ไปฝึกจิตตัวเองแต่ในเมื่อเราได้รับโอกาสได้ทุนไปเรียน ป.บัณฑิตวิชาชีพครู ที่ทางวัดส่งไปเราก็เลย กลับมาใช้ รับใช้พระพุทธศาสนาเป็นเวลา1 พรรษาที่สอนหนังสือเจ้าค่ะ ก็หลังจากนั้นก็ หลังจากสำเร็จแล้วก็ไปสอนหนังสือหนึ่งปีแล้วก็ถึงได้สึกออกมาเจ้าค่ะ เพราะโยมแม่ไปขอร้องให้สึกออกมา
อ๋อ
ค่ะ
บวช5 พรรษานี่กับ7 วันที่นี่คิดว่าที่ไหนมีคุณค่ามากกว่ากัน
หนูคิดว่า ถ้าเราตั้งใจทำจริงไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือนักบวช7 วันนี้ย่อมเห็นผลแน่นอนถ้าคุณทำจริงนะคะคุณก็จะได้ของจริง เหมือนอย่างที่ ดิฉันได้รับ ในวันนี้เจ้าค่ะ
เมื่อไม่เห็นผลแล้วนะคิดที่จะบวชเหมือนเดิมไหมกลับไปบวชอีกไหม
ถ้าหนูบวชครั้งต่อไปหนูคงไม่สึกอะค่ะแต่ตอนนี้หนูขอกลับไปทำหน้าที่แม่ก่อนค่ะ
เอามันครูบาอาจารย์ไม่รอนะโยม
มีภาระ
เราเห็นทางก็ต้องรีบทำถ้าไม่รีบทำแล้วมันก็จะไม่เห็นนะ
ค่ะ ค่ะถ้าใครมีโอกาสก็อนุโมทนาด้วยนะเจ้าค่ะ
อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆ
ค่ะก็ ขอให้ดูใจตัวเอง ว่า ถ้าเราเห็นใจตัวเองแล้วรู้จักตัวเองแล้วเราก็จะเข้าใจผู้อื่น เพราะบุคคลอื่นก็เป็นเหมือนเราเป็นมนุษย์ปุถุชนมีรักโลภโกรธหลงเมื่อเรารู้เท่าทันกิเลสตัวเองแล้ว เราก็พยายาม ลดละ แล้วก็ ทำในสิ่งที่ดีเจ้าค่ะ
สาธุพร้อมกัน คนนี้ก็จิตดีเนาะเขาเคยบวชมา5 พรรษาแล้วนะบุญเก่าเขามี